ส่วนข่าวนี้มาเอาใจคนชอบเที่ยวชายทะเลกันบ้างนะคะซึ่งเรื่องนี้นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรัง
ครับ
เดินหน้าประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวหาดยาวให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวให้มากขึ้นค่ะ โดยขับเคลื่อนร่วมกันกับชุมชนในพื้นที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดอย่างยั่งยืนค่ะ โดยนายพิทักษ์พงษ์ชัยคตนะคะนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรัง เปิดเผยว่าพื้นที่หาดยาวตั้งอยู่บนเกาะลิบงอำเภอกันตัง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีหาดทรายขาวทอดยาวไปตามทิวสนประมาณ 5 กิโลเมตร มีน้ำใสเหมาะกับการเล่นน้ำเป็นอย่างมาก และปัจจุบันค่ะก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เพราะว่ามีกิจกรรมให้เล่นหลากหลาย ทั้งพายเรือคายักไปเที่ยวชมวิวอ่าวปอ ล่องเรือแวะชมความงดงามของถ้ำหินงอกหินย้อยที่ถ้ำเจ้าคุณ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์เลยค่ะ คือการล่องเรือชมถิ่นอาศัยของพยูนแล้วก็เต่าทะเลค่ะคุณผู้ชม แต่หากโชคดีเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะได้เห็นเจ้าพยูนแล้วก็เต่าทะเลอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่าใครที่ชอบแนว adventure หน่อยท้าทาย สามารถไปปีนผากันได้เลยนะคะ รวมทั้งที่นั่นก็แน่นอนเนาะจังหวัดชายทะเลมีอาหารทะเลสดๆอร่อยๆให้ได้ลิ้มลองกันด้วยค่ะ
ครับ
เรามีหาดทรายยาวประมาณ 4 กิโลเมตรติดหยงหลิงนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะหาดทรายที่นี่เนี่ยน่าจะสวยที่สุดในภาคใต้ หรือระดับประเทศก็ว่าได้นะในกลุ่มอันดามันเนี่ยเราน่าจะสวยสุด คาดว่าในอนาคตเนี่ยก็มีการพัฒนาเกิดณปัจจุบันเราก็ขออนุญาตอุทยานเพื่อ จะพัฒนา สิ่งสาธารณูปโภคต่างๆ แล้วก็เรามีงบศึกษา ของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยมีแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านท่านผู้ว่าก็เห็นชอบด้วยแล้วนะครับจะต่อไปในอนาคตเนี่ยหาดยาวก็จะเป็นแหล่งหนึ่ง ถ้าคนมาตรังนะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยต้องมาเที่ยวหาดยาว
เป็นเสียงยืนยันเลยนะคะว่าหาดสวยมากสำหรับหาดยาวที่จังหวัดตรัง ทั้งนี้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ก็ได้ร่วมกับชุมชนในพื้นที่นะคะ เร่งพัฒนาหาดยาวให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่ง เพื่อให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น โดยการประชาสัมพันธ์ให้รู้จักอย่างแพร่หลาย เพื่อเชื่อมโยงด้านการท่องเที่ยวของกลุ่มอันดามัน และพื้นที่อื่นๆ ซึ่งก็จะเป็นการกระจายรายได้และความเจริญไปยังท้องถิ่นและประชาชนโดยตรงค่ะ